สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 ดูดวงกับหมออุ้มนะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคำทำนายเนาะเน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ คลิปของอุ้มเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่พื้นดวงนะว่าในช่วงนี้เดือนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็จะเน้นในเรื่องของความรัก คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นไปได้อุ้มก็อยากให้คุณนั้นดูทั้งคลิปมากกว่านะคะ หรือว่าจะกรอตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน สมมุติว่าเราอยู่ในโหมดของคนโสดเราก็ดูคนโสดตรงนี้ก็ได้นะคะ คำเตือนนะคะคำทำนายดังต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นคำทำนายแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มอยากแนะนำทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ สามารถสแกน QR Code นะคะ ทักไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้เลยนะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังในเรื่องของดวงของคุณในช่วงนี้กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่พื้นดวงก่อนเลยนะในส่วนของพื้นดวงนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงจังหวะนี้เนี่ย อุ้มรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้น ไม่รู้สิ เวลาที่คุณมี energy นะคะ คุณจะ fulfill มากๆเลย energy คือดีมากๆ คิดนู่นได้ คิดนี่ได้ อยากทำไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่น คือเต็มไปหมด เต็มหัวคุณไปหมดเลยนะคะ กรกฎ แต่ในทางเดียวกันนะคะ คุณกรกฎบางทีมันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์เหมือนกัน ถ้าให้สรุปจากไพ่ที่ขึ้นมาในช่วงจังหวะนี้เนี่ย อารมณ์ของคุณนั้นมันจะขึ้นขึ้นลงลงสักนิดนึงนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ คุณกรกฎ แต่คุณน่ะโชคดีนะที่ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะนับถือใครหรืออะไรยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นจะให้การช่วยเหลือดูแลคุณเป็นอย่างดี เมื่อใดก็ตามที่คุณมีอุปสรรคมีปัญหา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ เนี่ยแหละเขาก็จะมาช่วยให้คุณมาไขข้อข้องใจนู่นนี่นี่นั่นให้กับตัวคุณนะ ให้คุณสามารถเอาตัวรอดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะ ในเดือนเดือนนี้ค่ะ คุณกรกฎด้านการงานการเงินค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ต้องจัดการ energy ของตัวเองให้ได้นะคะ ถ้าจัดการได้เนี่ยคือแบบมันเลิศมาก มันดีมาก คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาในเรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องความมั่นคงอะไรพวกเนี้ย คุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ที่คุณอยากทำเลยนะคะ คุณกรกฎ แต่ในทางเดียวกันน่ะคุณในเดือนเดือนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร ไม่รู้สิ อยากสื่อสารไก่เป็นไข่ <laughs> หรืออะไรแบบนี้คุณกรกฎ เพราะว่าได้เป็นไพ่เด็กถือดาบที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ดังนั้นก่อนที่คุณจะพูด ก่อนที่คุณจะสั่งงาน หรือก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ คิด ให้ดีนะคะ ถี่ถ้วนนิดนึงเวลาที่จะพูดหรือทำอะไรนะคะ คุณกรกฎอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอุ้มอยากให้คุณเองนั้นหาเวลาให้กับตัวเองสักหน่อยหนึ่งพาตัวเองไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือไปทำอะไรยังไงก็ได้นะราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ต้องเดินทาง ถ้าเดินทางคุณจะมี energy ถ้าเดินทางคุณจะรู้เลยว่าคุณต้องทำอะไรหรือสิ่งไหนมันเหมาะสมสำหรับตัวคุณเองนะคะ ในเดือนเดือนนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรที่จะรู้มานานแล้ว หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นความลับหรืออะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นไว้มีโอกาสที่จะรับรู้ในเดือนเดือนนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่แข่งญาติพี่น้องหรืออะไรยังไงก็ตามคุณหรือว่าเป็นเรื่องราวของคนรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับพื้นดวงคุณในจังหวะของเดือนกันยานะ เดี๋ยวจะไปต่อความรักคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณกรกฎลัคนากรกฎที่กำลังโสดนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคนโสดเองนั้นเขาจะมีใช้คำว่าโลกของตัวเองได้ไหมนะ ในตอนนี้เนี่ยเหมือนเขากำลังโฟกัสกับตัวเองนะ โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองอยากทำตัวเองอยากไปเนาะบางที่ที่คุณไม่เคยได้ไป ไม่เคยได้ทำหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณกรกฎในช่วงจังหวะเนี้ยคุณก็จะได้ทำอะไรที่คุณคิดหวังมานานๆแล้วหรืออะไรพวกนี้นะคะ คุณกรกฎในจังหวะนี้ค่ะคนโสดได้ไพ่ The Wheel of Fortune เนาะแปลว่าจักรวาลเปิดทางแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้กับตัวคุณแล้วนะคะ แล้วในช่วงจังหวะนี้คือคุณจะโดดเด่นมากๆ แล้วคุณก็จะฮอตมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ คุณจะมีคนมาชอบนะ คุณจะมีคนมาสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ อย่างเช่นคุณเมษคุณสิงห์คุณธนูนะ แล้วก็จะเป็นชาวธาตุน้ำคุณกรกฎคุณมีน คุณพิจิกนะคะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณก็ได้นะคะเนี่ยไพ่ใบนี้จะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณนะ เป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นคนคนนี้ อยู่ๆเขาอาจจะมาสารภาพรัก อยู่ๆเขาอาจจะมาบอกคุณว่าเขาแบบชอบคุณแบบนั้นก็ได้เลยนะคะ คุณกรกฎนะ มีโอกาสที่เพื่อนจะตกหลุมรัก มีโอกาสที่เพื่อนจะมาสารภาพรักนะคะคุณและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เป็นชาวธาตุไฟคุณเมษคุณสิงห์คุณธนู คนคนนี้อาจจะมาในเรื่องของแบบเป็นลุคที่เป็นผู้ใหญ่นิดนึงดู formal ดูเป็นคนที่แบบทำงานแล้วนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลรักออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วคนคนนี้เนี่ยอยู่ๆจะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณเลยนะคะ คุณกรกฎในช่วงจังหวะนี้ ดังนั้นในช่วงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยชิลๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่าลืมแง้มหัวใจของตัวเองด้วย คุณมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจ แล้วก็เข้ามาพร้อมกันเป็นตัวเลือกให้คุณ2คนเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณกรกฎนะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณกรกฎมีคนใหม่เข้ามาแล้ว คุณมีโอกาสที่จะมีคนเก่าเข้ามาเหมือนกัน ใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน The Tower พังไปแล้วแหละ คือไม่กลับมาแล้วชีวิตเนี้ย เขาน่าจะไปแล้วเขาน่าจะใช้ชีวิตของเขาแล้วนะคะคุณ ในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้มีโอกาสที่เขาคนนี้จะกลับมาหาคุณเองด้วยนะคะ เหมือนเขาแอบดูคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเธอมีชีวิตที่ดีจังเลย เธออะไรยังไงจังเลย ฉันรู้สึกว่า ชีวิตฉันตอนที่มีเธออยู่มันเป็นอะไรที่ดีมาก มัน perfect มากๆ กลับมาได้ไหม เหมือนเดิมได้ไหม เหมือนสมัยก่อนที่เราสองคนนั้นเคยคบกัน เคยรักกัน เคยมีความรู้สึกซึ่งกันและกันเหมือนตอนนั้นได้ไหม อารมณ์ประมาณนั้น เหมือนเขาดูคุณอยู่อะค่ะคุณกรกฎ ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครที่ไหนหรืออะไรยังไง เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเองอะน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเขาอะนะคะคุณ แต่ว่าคุณจะกลับไปหาเขาไหม คุณก็คิดให้ดีอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะ เพราะที่ผ่านมาค่ะคุณกรกฎคุณกับเขาคนนี้อยู่ด้วยกันนะคุณแทบไม่มีความเป็นตัวเองเลยนะ เหมือนตัวคุณเองต้องพยายามทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขาคนนี้เกิดความพอใจ เขาคนนี้ชอบแบบไหนหรืออะไรไง คุณก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เขาคนนี้เรื่อยๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยการกลับไปมันอาจจะแบบสูญเสียความเป็นตัวเองเหมือนเดิมก็ได้นะคะคุณกรกฎ เพราะว่ามากับไพ่แบบนี้เนาะ แต่ว่าไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสได้คุยกับคุณ เขาจะพยายามทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้เขาได้กลับมาหาคุณนะคะ จากไพ่เขาที่ขึ้นมา ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้เนี่ยถ้าให้สรุปนะคุณกรกฎอยู่ที่ว่าคุณเลยว่าคุณจะเลือกทางไหนหรืออะไรยังไง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนหรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณเสมอ ช่วงจังหวะเนี้ยดวงอยู่ข้างคุณตลอดเวลา ดังนั้นคุณตัดสินใจยังไงแบบไหนก็ได้ ให้คุณใช้เซนส์แล้วก็ปรึกษาความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองเลยว่าเราพร้อมไหมกับคนคนนี้ เราโอเคไหมที่จะสละโสด เราโอเคไหมที่จะคุยหรืออะไรยังไงนะคะ แล้วลองตัดสินใจดู ถ้าเกิดว่ามันยังไม่พร้อมหรืออะไรยังไงจริงๆ กรกฎในช่วงนี้จะอินดี้เป็นพิเศษ ดังนั้นแล้วเนี่ยอุ้มจะแนะนำว่าก็ คุยไปก่อนก็ได้ แต่อาจจะต้องบอกทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ เราคุยกันอยู่นะ เรายังไม่ได้มีสถานะอะไรที่ชัดเจนนะ อะไรแบบนั้น จะได้ไม่ต้องเป็นการให้ความหวังเขาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีโอกาสให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้ดูใจเขาเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วดูใจคุณเองด้วยว่าคุณพร้อมหรือไม่สำหรับความรักต่อจากนี้ไปนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด เดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ เช่นเคยนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย อุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเวลาที่เรามีความสุขมันมีความสุขมากๆเลยนะมันมีความผูกพันซึ่งกันและกันเวลาที่คุณได้อยู่ด้วยกันเวลาที่คุณได้โอบกอดกันนั้นมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะมีใครที่ไหนแทนที่ความสัมพันธ์ความรู้สึกตรงนี้ได้เลยนะคะคุณกรกฎเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาที่เราสองคนนั้นอยู่ในจุดที่มัน toxic ขึ้นมามันเหมือนไฟที่มันแผดเผาหัวใจเลยอะค่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่มันหนักมากๆเหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์นี้แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนจะตัดให้มันฉับๆอะมันก็ตัดไม่ขาดสักทีหนึ่งนะคะอุ้มรู้สึกว่าคู่คู่นี้น่าจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะอุ้มรู้สึกว่าน่าจะหลายเดือนแล้วด้วยซ้ำที่เกิดปัญหาตรงนี้อะไรแบบนี้เนาะบางคู่บางคนเนี่ยถ้ามองจากการเริ่มนะคะอาจจะเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ก็คุยกันมาอะไรยังไงกันมาบางคู่อาจจะมีการย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้เยอะหรืออะไรยังไงขนาดนั้นสักเท่าไหร่เนาะแต่พอเดินมาด้วยกันเรื่อยๆแล้วอะความรักความสัมพันธ์เนาะมันก็แอบมีปัญหาเหมือนกันมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่นั้นมันได้The Death เกิดขึ้นน่ะทุกคนมันแยกออกจากกันไปบางคนอาจจะแยกที่อยู่กันนะคะแต่ว่าอุ้มรู้สึกว่าแยกที่อยู่กันแล้วก็จริงแต่ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารมีการพูดคุยหรืออะไรพวกนี้กันอยู่จะตัดกันตั้งหลายครั้งก็ยังมีการที่จะ กลับไปพูดกลับไปคุยกันอยู่แต่ในตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำไปเพื่ออะไรเราไม่รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ไหมมันจะมองเห็นอนาคตไหมในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะไพ่สามดาบขึ้นมาทางฝั่งของคุณกรกฎนะคะมันเหมือนมีอะไรยังไงเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บไปถึงทรวงในเลยค่ะคุณกรกฎไพ่สามดาบเนี่ยมันปักกลางหัวใจนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของแบบคนอื่นรักสามเศร้าหรืออะไรพวกนี้ก็ได้มันอาจจะมีเรื่องของอื่นๆเข้ามาแทรกกลางด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์นะอุ้มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นคนอื่นที่เข้ามาอย่างเดียวอาจจะเป็นเพื่อนคนรอบข้างก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันมีในเรื่องของคนรอบข้างที่คุณแบบ เข้ามาทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพื่อนของแฟนหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ สำหรับไพ่ประจำตัวเขาอะค่ะคุณกรกฎคนคนนี้เป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะอยากทำอะไรก็ต้องได้ทำนะคะเป็นคนที่ถ้าได้ชอบใครสักคนหนึ่งแล้วก็ชอบคนคนนั้นแต่บางครั้งจะมีความเป็นเด็กที่เอาแต่ใจนิดนึงนะตัวเขาในตอนนี้เนี่ยอยากจะโฟกัสกับตัวเองอยากจะโฟกัสกับความสุขของตัวเองบางครั้งเนี่ยก็อยากมีอิสระในตัวเองเหมือนกันนะคะคุณแต่ในขณะเดียวกันน่ะเหมือนตัวเขาอะก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปยังไม่อยากคือมันยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันหายไปเลยแต่อยากมีเวลาของตัวเองอยากมีพื้นที่ส่วนตัวค่ะคุณไพ่เขาที่ขึ้นมาเนาะถามว่าเขาคนนี้ต้องการอะไรยังไงกับคุณกันแน่ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนตัวเขาเองอะอยากที่จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ ยังไม่อยากที่จะมีอะไรที่แบบมั่นคงจริงจัง ยังไม่อยากที่จะลงหลักปักฐานอะไรยังไงที่ชัดเจน แต่ก็อยากเดินไปแบบนี้ทุกครั้งที่เราเดินไปด้วยกัน ทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกัน เขาบอกว่ามันมีความสุขมากๆ เขามีความสุขมากๆในความสัมพันธ์นี้ นั่นแหละ <laughs> แต่มันไม่จริงจังสักใบหนึ่งเลยอะค่ะคุณกรกฎ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถามว่าไปได้ไหมในเดือนเดือนนี้ เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยก็สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้นะ ในเดือนเดือนนี้ มันก็ยังเดินไปด้วยกันได้แหละ แต่คราวนี้อะค่ะคุณมันไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันบางคู่บางคนที่อยู่ไกลกัน มันมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยนะ ในเดือนเดือนนี้ได้มาพูดได้มาคุยหรืออะไรพวกนี้มากขึ้นด้วย แต่คราวนี้มันยังมีความรู้สึกที่มันนอยอยู่ ความรู้สึกที่มันไม่ยุติธรรมอยู่ในความสัมพันธ์นี้ รู้สึกแบบอีหยังวะ อะไรเกิดขึ้นวะ หรืออะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่คราวนี้อุ้มรู้สึกว่ามันก็ได้เจอกันนะทุกครั้งน่าแปลกนะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เป็นแบบนี้นะ แต่ทุกครั้งที่คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะมันเหมือนได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เรารอคอยมาเพื่อพบเจอกัน เวลาเราเจอกันทุกอย่างมันดีมาก มันมีความสุขมาก ทุกอย่างมันเหมือนมันปลอบประโลมไปในจิตใจอะแต่พอเราสองคนห่างกันเมื่อไหร่ มันเหมือนจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามาเรื่อยๆทำให้มันแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แอบ toxic อะค่ะทุกคน ดังนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณไพ่เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงๆอ่ะคุณทั้งคู่อ่ะมีความรักมีความผูกพันซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างเลือกกัน ต่างคนต่างจับมือกัน แต่ว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สามารถที่จะลงตัวกันได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ถ้าจะเดินไปด้วยกันในอนาคต ถามว่ามันมีโอกาสที่จะลงเอยกันได้ไหมในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ เขาบอกว่าสามารถที่จะลงเอยได้ แต่คราวนี้อาจจะใช้เวลามากหน่อยในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ มันเหมือนว่าอาจจะต้องรอให้คนคนนี้หยุด รอให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันโตขึ้นมากกว่านี้ รอให้คนคนนี้เขาโตขึ้น ใช้คำแบบนี้ก็ได้นะคะ Ten of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Page of Wands คืออีกนานมากๆเลยกว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงๆนะคะ ก็คือเขาบอกว่าก็ได้แหละจริงๆลึกๆแล้วอ่ะเราสองคนรักกันจริงๆมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันได้แต่คราวนี้มันอาจจะต้องก้าวผ่านช่วงระยะเวลาไปสักประมาณหนึ่งไพ่ที่ขึ้นมาคือหลายปีมากๆกว่าที่มันจะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังและชัดเจนแล้วคนที่คอยอุ้มคนที่คอยประคองคนนั้นน่ะก็ต้องประคองไปเรื่อยๆซึ่งถามหน่อยว่าจะไหวไหมถ้าเกิดว่าไหวก็เดินไปได้แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันไม่ไหวหรืออะไรยังไงก็มาคิดทบทวนอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะทุกคนจะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน The Strength เหนื่อยยากแต่มันเป็นไปได้นะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code นะคะ ทักมาคุยกับอุ้มได้เลยเนาะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ กดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางเลยนะคะ ประมาณนี้นะ กดไลค์ให้กับอุ้มด้วย วันนี้ก็จะไปต่อที่สถานะของคนที่มีคู่นะคะ คนสถานะไม่ชัดเจนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีคู่ทุกๆท่านเนาะเช่นเคยนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะสำหรับคุณกรกฎลัคนากรกฎที่มีคู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ได้ไพ่ The Empress นะแปลว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน จริงจังแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆ ต่างคนต่างรักกันนะคะแล้วก็แสดงออกทางด้านของความรักความสัมพันธ์กันดีมากๆเลยค่ะทุกคนเหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยมีความรักความผูกพันทางด้านจิตใจนะคะลึกไปจนถึงข้างในเลยนะคะในเรื่องของแบบความเนี่ยในเรื่องของความรักความเอาใจใส่การดูแลหรืออะไรพวกนี้ถ้ามองจากช่องทางช่องโซเชียลหรืออะไรต่างๆก็จะมีการ take care ดูแลกันได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะถ้ามองจากภายนอกคือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่น่าอิจฉามากๆเลยสำหรับคนที่มีคู่นะคะทุกคนแต่คราวนี้ค่ะทุกคนมันมีปัญหาอะไรอย่างไงภายในไหมนะคะอ่ะ มาดูไพ่ของคุณกรกฎดีกว่านะคะ คุณกรกฎเองอ่ะก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ แล้วกรกฎเองตั้งใจให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้น แล้วมันก็มีความสุขมากๆ เวลาที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเราหวงแหนความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจากไปไหนจากตัวเรานะคะ แต่คราวนี้ค่ะคุณกรกฎบางทีบางครั้งคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ สี่ถ้วย The Hangman นะคะอึดอัดนิดนึงเนาะบางครั้งคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความเป็นตัวเองสักเท่าไหร่มันเหมือนมันต้อง handle ทำให้คู่ของคุณอะรู้สึกสบายใจเวลาที่มีคุณนะคะคุณกรกฎบางครั้งคุณมีความรู้สึกเบื่อความรู้สึกเหนื่อยความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งคุณไม่สามารถที่จะพรรณนาเป็นคำพูดยังไงอะกับคู่รักของคุณมันก็เลย เป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆบางทีคุณก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะอยู่คนเดียวดีในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะสำหรับเขาคนนี้ค่ะคุณกรกฎเขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความน่าสนใจนะคะมีแรงดึงดูดกับคนอื่นๆค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้ามอง <laughs> ถ้าจากไพ่ที่ขึ้นมาก็ดูเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ประมาณนึงเหมือนกันนะคะคุณกรกฎแต่เขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจแล้วในการที่เขาเลือกคุณในการที่เขาจะเดินไปกับคุณนะไม่ว่าอะไรอย่างไงจะเกิดขึ้นนะคะคุณกรกฎเขาขอแค่ว่าได้จับมือกับคุณไปนานๆอะไรพวกเนี้ยก็แฮปปี้แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแต่เราสองคนน่ะ คือเขาอะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มัน toxic ไม่ชอบอะไรที่มันงี่เง่าหรืออะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะบางเรื่องบางอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ไม่อยากฟังไม่อยากที่จะอะไรไงสักเท่าไหร่ บางเรื่องเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยกรกฎเธอคิดมากไปนะ เธอเยอะไปนะ เธออะไรพวกเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเนาะเขาอยากให้คุณกรกฎเองก็โตมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เรียนรู้และเข้าใจในหลายเรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าสรุปอะต่างคนต่างพยายามที่จะโฟกัสที่ความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ The Hermit King of Pentacles นะคะ มีปัญหาอะไรไงก็เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณถามว่ากรกฎเองอะอยากจะเอายังไงกันแน่ในความสัมพันธ์นี้อยากพูดอยากบอกอะไรยังไงไหมกรกฎเองอยู่ในจุดที่มากับไพ่2ใบนี้นะคะ ก็คือว่า ในความสัมพันธ์เนี่ยก็อยากให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแหละกรกฎก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรืออะไรยังไง แต่ก็อยากให้มีการดูแล take care หรืออะไรบางอย่างมากกว่านี้ได้ไหมคุยกันมากกว่านี้ได้ไหมหรือปลอบโยนความรู้สึกทางด้านจิตใจกันมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะ ถามว่าเขาคนนี้ยังไงบ้างนะคะเขาคนนี้ก็ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสุขมากๆ The Sun มันเป็นความสุขมากๆสำหรับตัวเขา แต่ในตอนนี้เหมือนตัวเขาเองอะกำลังสงสัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่า เอ๊ะ มันมีความสุขจริงๆไหม มันโอเคแน่ๆจริงๆใช่หรือเปล่า เพราะเวลาที่เรามองมาแล้วเราก็มองคนรักเนาะ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเขาไม่มีความสุขหรือเปล่าในความสัมพันธ์ในเรื่องราวหรืออะไรตรงนี้นะคะ คุณเนาะ ดังนั้นนะเนี่ยในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ในเดือนเดือนนี้มันจะมีโอกาสให้คุณทั้งคู่นั้นได้พบได้เจอกันมากขึ้นนะคะ ได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับจูนพลังงานมากขึ้นนะ ได้มาแก้ไขว่า เอ๊ะ ตรงไหนที่ไม่ดี ตรงไหนควรปรับปรุง ตรงไหนควรเสริม ตรงไหนควรแก้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ในเดือนเดือนนี้ค่ะคุณอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นจะมีความกลมเกลียวกันมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกัน ได้พูดจากันมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรแบบไหนยังไงนะคะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้พูดออกไปทั้งหมดหรืออะไรยังไงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยอุ้มรู้สึกว่ามันจะมั่นคงและเป็นปึกแผ่นแล้วมันก็จะงอกงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ แต่ว่าเดือนเดือนนี้อุ้มอยากจะให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าบางคนน่ะมีคู่แต่อาจจะอยู่ห่างไกลหรืออาจจะอะไรพวกเนี้ยแล้วมันจะดูห่างกันเยอะนิดนึงอ่ะมันเลยทำให้คนอื่นอาจจะมองว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวหรือเปล่าโสดหรือเปล่านะลองเข้าไปดีกว่าอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนเดือนนี้ต้องระวังต้องวางตัวให้ดีเราก็ต้องระวังในส่วนของคนอื่นที่จะเข้ามาแทรกด้วยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ นอกนั้นก็ไม่ต้องกังวลหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แล้วก็อย่าลืมซ่อมแซมความสัมพันธ์นี้ให้มีความสุขกันตลอดเวลาด้วยนะคะทุกคน ถ้าอยากจะแนะนำอะไรคุณสองคนเพิ่มเติมบ้างไหมนะคะ Two of Pentacles เนาะ เขาบอกว่าอีกคนหนึ่งทำอะไรมา อีกคนหนึ่งก็ต้องช่วยกันด้วย เหมือนปลูกต้นไม้เนาะ ต่างคนต่างช่วยรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ต้องเป็นหน้าที่ของคนสองคนนะ ทำแค่คนคนเดียวไม่ได้ อาจจะต้องมีการสังสรรค์กันบ้างนะคะ พูดคุยกันบ้างเนาะ ไปละลายพฤติกรรมกันบ้าง ไปทำอะไรที่เราสองคนไม่ได้ทำ ไม่ได้อะไรยังไงกันบ้างนะคะ บางคู่อาจจะไม่ได้ดินเนอร์เลย หรือทำอะไรเลยในช่วงจังหวะนี้ก็ไปทำบ้างนะคะ จะได้มีการพูดคุยหรืออะไรยังไงกันมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ มีการเดินทางเล็กๆสั้นๆบ้างก็ได้นะคะ จะได้แบบ เขาแนะนำขึ้นมาอยากให้คุณเองมีทริปสั้นๆทริปเล็กๆกันบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ จะได้มีการแบบมีเวลาในการปรับจูนในการเข้าใจในการอยู่ด้วยกันในการพูดคุยกันเนาะเพราะอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่
สรุปนะคะก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะจริงๆแล้วอ่ะเราสองคนลึกๆข้างในอ่ะเรารักกันอยู่แล้วค่ะมีความรักมีความผูกพันกันอยู่แล้วแต่อาจจะต้องหาเวลาให้กันและกันมากขึ้นนะคะในการที่จะสร้างความรักสร้างความสัมพันธ์สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเนาะแล้วก็สานต่อพลังงานความรักดีๆต่อจากนี้นะคะอุ้มเชื่อว่าทุกคนนั้นสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วเนาะยังไงอุ้มก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนะคะ สามารถสแกน QR Code เนาะทักมาหาอุ้มได้เลยนะคะ รีบหรือด่วนหรืออะไรยังไงก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆเลย สวัสดีค่ะ